ครับวันนี้เราจะมาดูการ flash ROM ศูนย์ของมือถือ Huawei กันนะครับ การ flash ROM ศูนย์นี่จะใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ เช่น กรณีเครื่องเราทำการสั่ง Factory Reset หรือ Wipe Data ในโหมด Wipe Data แล้วปรากฏว่าไม่ได้นะครับ หรืออาจจะติดรหัสล็อกหน้าจอนะครับ สั่ง Wipe Data เราเข้าไปกดแล้วกด Yes ไม่ได้เพื่อยืนยันเนี่ยนะครับ กรณีแบบนี้จำเป็นต้องทำการลงลง ROM หรือ firmware ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งการลง firmware ก็จะมีอยู่สองแบบนะหนึ่งคือการอัปเกรดผ่าน Memory นะครับ ส่วนอันที่สองคือทำการแฟลชผ่านโปรแกรมนะ ตัวนี้ผมจะทำการแฟลชผ่านโปรแกรมนะครับ แต่ก่อนอื่นจะทำการเข้าสู่โหมด Wipe Data ให้ดูก่อนนะครับ วิธีการเข้าสู่โหมด Wipe Data ให้เราทำการกดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมปุ่มเปิดแช่พร้อมกัน แช่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันเปิดขึ้นมาแล้วเข้าสู่โหมด Wipe Data นะครับ เนี่ย ตอนนี้มันขึ้นแล้วยังกดค้างไว้อยู่นะครับ กดไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราปล่อยมันจะไม่เข้าให้นะ นะครับ กดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเข้าสู่โหมด Wipe Data มือถือ Huawei นี่ ถ้าเราแตะสัมผัสหน้าจอตอนเข้าสู่โหมด Wipe Data ได้เนี่ย เราจะสั่งคืนค่าโรงงานได้นะครับ แต่เครื่องนี้ปัญหาคือแตะไม่ได้นะครับ สัมผัสไม่ได้ในโหมดนี้ เนี่ยครับ แตะไม่ได้เลยนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะสัมผัสได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ Factory Reset นะครับ เนี่ย ปกติเราจะ wipe Data ตรงนี้ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ เราจะต้องทำการพิมพ์ yes เพื่อยืนยันนะ เนี่ยครับ แต่ปรากฏว่ามันพิมพ์ไม่ได้ครับ มือถือรุ่นนี้ อ่า มือถือรุ่นนี้ปรากฏว่าพิมพ์ไม่ได้นะครับ ทำให้เราไม่สามารถสั่งล้างเครื่องได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะทำยังไง เราจะทำการลง firmware ใหม่นะครับ flash ROM ศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็น Huawei Nova สาม ไอ นะครับ ก็ทำการค้นหาใน Google เลยนะครับ เขาจะมีให้โหลดอยู่ในเว็บของ Huawei นะ นะครับ ก็กดเข้าไป อ่า จากนั้นก็ทำการกดดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของ firmware นะครับ เราต้องดูหมายเลขรุ่นของเครื่องด้วยนะครับ อ่า ดูหมายเลขรุ่นของเครื่อง โอเค พอเรากดเข้ามาเนี่ยครับ มันจะมีให้เราดาวน์โหลด มันจะนับถอยหลังเห็นไหม อ่า ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ พอมันนับถอยหลังเสร็จ มันจะเด้งไปหน้าให้เราดาวน์โหลด ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ติดปัญหาตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่า เดี๋ยวจะหาความรู้หาแนวทางมาแก้ไขให้นะครับ พอเรามานับถอยหลังเสร็จจะเด้งมาหน้านี้ อ่า รอสักครู่นะครับ เนี่ยมันจะมีดาวน์โหลดเนี่ย กดตัวนี้เข้าไป ลิงก์ประมาณ สองสาม ชั้นนะครับ เนี่ยพอมาตรงนี้อีกมีดาวน์โหลดอีกนะ เนี่ยครับ มันจะให้เราติ๊กว่าเราไม่ใช่บอทนะครับ ก็ติ๊กใส่แล้วก็กดดาวน์โหลด อ่า จากนั้นไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดออกมา เนี่ยครับ ตัวนี้ไฟล์ มันจะมีเวอร์ชั่น แปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือ แปดจุดหนึ่ง หรือ เก้าจุดหนึ่ง นะ มันมีหลายเวอร์ชันนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาเวอร์ชันไหน พอโหลดมาเสร็จก็จะเป็นไฟล์ลักษณะไฟล์ zip นะครับ ให้เราคลิกขวาแตกไฟล์เลย พอแตกไฟล์แล้วเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ให้เราแตกไฟล์ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวอัปเดต เอส ดี card เนี่ย เพราะว่าเราจะทำการแฟลชผ่าน ยู เอส บี นะครับ ผ่านสายนั่นเอง แต่ถ้าเราจะแฟลชผ่าน Memory นะครับ ก็ Copy ไฟล์นี้นะครับ ไปใส่ Memory แล้วก็เอาไปใส่ที่มือถือเลยนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ครับ ไฟล์ตัวนี้เราจะเป็นตัวดึงที่จะเข้าสู่โปรแกรมนะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูการที่เราจะสั่งมือถือนะครับทำการแฟลชอ่าเราจะต้องทำการเข้าสู่โหมดแฟลชนะครับทำการเสียบสายชาร์จเชื่อมต่อกับคอมนะ เอา ยู เอส บี เสียบเข้าที่คอมนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดแช่พร้อมกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมือถือเข้าสู่โหมดเชื่อมต่อกับคอม อ่ามือถือรุ่นนี้จะมีอยู่สามโหมดนะ ถ้าเรากดเพิ่มเสียงกับเปิดจะเข้าสู่โหมด Factory Reset นะครับ แต่ถ้าเป็นลดเสียงกับเปิดจะเข้าสู่โหมด Bootloader อ่าแต่ถ้าจะเป็นแฟลชเนี่ยต้องลดเสียงเพิ่มเสียงเปิดนะครับ แช่พร้อมกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเข้าสู่โหมดเนี่ยครับ จะเข้าสู่ลักษณะแบบนี้จะเห็นลักษณะการเชื่อมต่อไหมเป็นรูป ยู เอส บี นะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ทีนี้เราเปิดโปรแกรมสำหรับแฟลชขึ้นมา ตัวนี้ต้องใช้ เอ็ม อาร์ ที นะนะครับ เอ็ม อาร์ ที เลือกแฟลช ยู เอส บี นะครับ จากนั้นทำการเลือกไฟล์เลยอ่าเลือกไฟล์ ตัวนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที ห้าจุดห้าจุดสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ใช้ได้ก็เฉพาะเวอร์ชันนี้แหละ สามจุดกว่าไม่ได้ละนะครับ อ่าโอเค ก็ทำการเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์ไว้นะครับเนี่ยตัวนี้เปิดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยครับ เลือกอัปเดตตัวนี้เนี่ยเลือกไฟล์ตัวนี้ดึงเข้ามา จากนั้นกด Open ครับ มันจะมีไฟล์เรียงอยู่ตัวเนี้ยอ่าจากนั้นนะครับให้เราทำการกดปุ่ม Start นะครับ กดปุ่ม Start พอกดปุ่ม Start ก็จะเป็นการเริ่มแฟลชนะครับเนี่ยตัวโปรแกรมจะวิ่งนะครับ ตัวโปรแกรมจะวิ่ง ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันถึงร้อยนะ มันจนกระทั่งมันเสร็จนะครับร้อยนี่ดูที่มือถือนะครับเนี่ย มือถือก็จะทำการวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเริ่มอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นการแฟลชนะนะครับ เป็นการ downgrade หรืออัปเกรดก็ได้นะ ถ้ามือถืออยู่ใน Android เก้า เราอยากลด Android แปด ก็ใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่าแฟลชผ่านคอมเนี่ยมันทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น downgrade อัปเกรดนะ อ่าโอเค ตัวนี้ผมแฟลชเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ปกติมือถือรุ่นนี้น่าจะ Android เก้า แล้วนะครับ มันจะไปยากตอนที่ปลด Gmail ต่ออีกรอบนะ มือถือรุ่นนี้ถ้ามันสัมผัสในโหมด Recovery ไม่ได้เนี่ย หลังจากแฟลชเสร็จนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ อ่า เนี่ยครับ เราก็กด Yes เสร็จแล้วนะครับ ดูที่มือถือนะ ถ้ากด yes เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยกด yes มือถือมันจะมีเครื่องหมายถูก มันจะขึ้นร้อย อ่า โอเค เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อย จะขึ้นลักษณะแบบนี้ จากนั้นมันจะ restart ตัวเองนะครับ restart ตัวเองแล้วมันจะทำการเซตค่าเครื่องใหม่นะครับ มันจะทำการเซตค่าเครื่องใหม่ เราก็ปล่อยมันไปเลย ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปบังคับปิดมันนะ อ่า แล้วก็ปล่อยมันไปเลย ปล่อยไปเรื่อยๆครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็รอให้มันบูตขึ้นมานะครับ จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะ หลังจากที่ทำการแฟลชเสร็จนะครับ สำหรับมือถือ Huawei รุ่นนี้ สำหรับมือถือที่เปิดแล้วค้างนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ใช้วิธีนี้ได้ หรืออาจจะอัปเกรดผ่าน Memory นะครับ ส่วนการอัปเกรดผ่านผ่าน Memory เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการคัดลอกไฟล์ใส่ Memory แล้วเอาไปใส่ในเครื่อง แล้วกดเข้าสู่โหมดแฟลชผ่าน Memory อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะมีอยู่ สองวิธีนะในการแฟลชเนี่ยนะครับ ผ่าน Memory หรือผ่านสายก็ได้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วมือถือของเราก็ขึ้นมา มันจะให้เราทำการตั้งค่าเครื่องใหม่ เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ อ่า จากนั้นเราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่มือถือเครื่องนี้นี่คาดว่าน่าจะติด Gmail นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการปลด Gmail ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ถ้าเราจำเมลของเราได้เราก็ทำการใส่เมลของเราแล้วก็กดไปเลยนะครับ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ